คิดดี
คิดบวก
ช่วงวิทยาลัยชุมชน พัฒนาคนพัฒนาท้องถิ่น สนับสนุนโดยสถาบันวิทยาลัยชุมชน สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในช่วงวิทยาลัยชุมชนพัฒนาคนพัฒนาท้องถิ่นวันนี้ เรายังคงอยู่กันที่วิทยาลัยชุมชนจังหวัดแพร่ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโครงการจัดการความรู้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชน ที่ทางวิทยาลัยชุมชนแพร่ เปิดการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มทักษะด้านการประกอบอาชีพ ให้กับคนในชุมชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
สำหรับ 2 หลักสูตรที่เราจะพาไปชมในวันนี้ก็คือ หลักสูตรการจัดการความรู้เรื่องผ้าพื้นเมือง และหลักสูตรครัวแพร่ สู่ตลาดสากลครับ ทั้ง 2 หลักสูตรจะน่าสนใจขนาดไหนตามเราสองคนมาเลยครับ
วิทยาลัยชุมชนแพร่ได้จัดอบรมอาชีพผ่านโครงการจัดการความรู้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชนให้แก่ประชาชนทั้งในจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงโดยเปิดการเรียนการสอนในหลากหลายสาขาอาชีพเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของคนในชุมชนรวมทั้งสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและสภาพภูมิสังคมของจังหวัดแพร่เช่นต้นห้อมที่มีการปลูกอย่างแพร่หลายในพื้นที่จังหวัดแพร่และเมื่อนำผ้าทอพื้นเมืองมาย้อมผ่านกระบวนการหมักใบห้อมก็จะได้ผ้าที่มีสีครามน้ำเงินสวยงามเป็นเอกลักษณ์ทำให้ผลิตภัณฑ์ผ้าหม้อห้อมของจังหวัดแพร่เป็นที่รู้จักและเป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นแต่เนื่องจากกระบวนการหมักใบห้อมแบบดั้งเดิมนั้นใช้เวลานานและควบคุมมาตรฐานได้ยากทางวิทยาลัยชุมชนแพร่จึงได้ร่วมกันหาทางแก้ไขโดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาผนวกเข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยการวิจัยและพัฒนาเครื่องตีน้ำห้อมเปียกขึ้นมาทำให้ผู้ประกอบการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากต้นห้อมเพิ่มกำลังการผลิตได้มากขึ้นรองรับความต้องการของตลาดได้เพียงพอค่ะ
สำหรับงานวิจัยนะคะการพัฒนาเครื่องตีน้ำห้อมเปียกเนี่ยเรา ศึกษานะคะความต้องการแล้วก็ปัญหานะคะเป็นโจทย์ที่เรามองเห็นอยู่ว่าความต้องการของปริมาณน้ำห้อมในปัจจุบันนี้มีเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องของกำลังการผลิตเนี่ยมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคนะคะการพัฒนาเครื่องตีน้ำห้อมเปียกที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะเพิ่มปริมาณการผลิตของตัวห้อมเปียกเพื่อให้ทันต่อการใช้งานของผู้ประกอบการนะคะแล้วก็สามารถขยายกำลังการผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบันนี้ค่ะ
โอ้โห ผลิตภัณฑ์ผ้าหม้อห้อมของจังหวัดแพร่ สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะพี่พอเพียง สีย้อมจากใบต้นห้อม สวยสม่ำเสมอกันมากๆเลยล่ะค่ะ แถมการตัดเย็บออกแบบยังทันสมัย เหมาะกับวัยรุ่นอย่างเราสองคนมากๆเลยเนอะพี่พอเพียง
ใช่ครับน้องยั่งยืน ไม่เพียงแค่เรื่องงานวิจัย เครื่องตีน้ำห้อมเปียก ที่ทางวิทยาลัยชุมชนแพร่เข้ามาช่วยเหลือผู้ประกอบการที่นี่นะครับ ในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องการสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าหม้อห้อม โดยการขยายตลาดสินค้าให้กว้างขึ้น สามารถรองรับกับความต้องการของผู้ซื้อได้หลากหลายกลุ่ม
และทางวิทยาลัยชุมชนแพร่ยังได้ร่วมมือกับผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์หม้อห้อม จัดทำหลักสูตรพัฒนาทักษะและเสริมสร้างประสบการณ์ด้านอาชีพ เปิดการเรียนการสอนศิลปะการตกแต่งผ้า เพื่อเพิ่มทักษะให้กับผู้เข้าอบรม และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์หม้อห้อมอีกด้วยนะคะ
ผลผลิตผ้าหม้อห้อมตั้งแต่วิทยาลัยชุมชนลงมาทำนะคะ เป็นที่ยอมรับกันแพร่หลายมากขึ้น อันนี้ก็เป็นจุดขายของเราว่าหม้อห้อมมันไม่ใช่การใช้สารเคมี มันกลับมาสู่ธรรมชาติมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนอยู่ในเทรนด์ของตลาดโลกนะคะ คิดว่าหม้อห้อมเนี่ยยังมีการพัฒนาต่อไปเนี่ยยังมีอนาคตไปไกล
โครงการจัดการความรู้เพื่อเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง ครัวแพร่สู่ตลาดสากล เป็นหลักสูตรที่ทางวิทยาลัยชุมชนแพร่จัดทำขึ้น เพื่อเสริมสร้างทักษะและพัฒนาฝีมือแรงงาน ในด้านการประกอบอาหารให้กับประชาชนในจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสสู่ตลาดฝีมือแรงงานสากล รวมถึงรองรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่กำลังจะเติบโตจากการเปิดประชาคมอาเซียนอีกด้วยค่ะ
ค่ะหลักสูตรนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะที่ ทำให้ผู้เรียน ไปสู่ตลาดแรงงานได้ มีทักษะในการทำงานนะคะ ผู้ประกอบการที่เข้ามาฝึกอบรมก็สามารถที่จะต่อยอดพัฒนาทักษะฝีมือของตัวเองได้นะคะ ผู้เรียนที่ผ่านการฝึกอบรมไปแล้วนะคะ จะมีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานด้วยนะคะ ก็สำหรับผู้ที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน จะสามารถที่จะไปสู่ตลาดแรงงานได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเทียนทองเรือนแก้ว ข้าราชการบำนาญนะคะ มีความสนใจในเรื่องของการประกอบอาหาร ซึ่งโดยปกติแล้วก็ทำที่บ้าน แต่ว่าสูตรที่ทำนั้นก็เป็นครูพักลักจำไม่แน่นอน ทีนี้พอทราบข่าวว่าวิทยาลัยชุมชนแพร่เนี่ยได้จัดอบรม ก็มีความสนใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าทราบว่ามีอาจารย์ที่ดี อาจารย์ที่มีความรู้ผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ เราก็จะได้สูตรมาตรฐานที่ไปประกอบอาหารที่บ้าน แล้วก็มีความคิดฝันว่าอยากจะเปิดร้านอาหารของตัวเองนะคะ
เสาร์หน้าในช่วงวิทยาลัยชุมชน พัฒนาคนพัฒนาท้องถิ่นเราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่วิทยาลัยชุมชน จังหวัดสงขลาครับ มีหลักสูตรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม คิดดีคิดบวก แค่เปลี่ยนความคิดก็เปลี่ยนชีวิตสู่ความสำเร็จได้ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ